วิธียื่นวีซ่าฉบับล่าสุดนะคะ เดือนกันยายนปี 2022 ค่ะ คือมีคนถามแขเรื่องวิธีการยื่นวีซ่าเยอะมาก วันนี้ก็เลยอยากจะมา Update แบบล่าสุดสุดๆนะคะว่าสิ่งแรกที่เราจะต้องทำถ้าเราอยากจะทำวีซ่าเพื่อมาเที่ยวที่ยุโรปหรือว่าที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะทุกคนให้เราไปจองคิวยื่นวีซ่า เพราะตอนนี้นะคะเป็นช่วงเหมือนแบบคนอยากเที่ยวที่ยุโรปมากๆ แล้วคิวยื่นวีซ่าเนี่ยคือมันยาวมากอย่างสวิตเซอร์แลนด์เองนะคะ ตอนนี้คือคิวยื่นวีซ่านะคะ ยาวไปถึงปลายเดือนตุลาคมแล้วก็แบบ 2 เดือนได้ เพราะฉะนั้นนะคะจองคิวก่อนเลยค่ะ อย่างแรก โดยการจองคิวที่สวิสเนี่ยก็ง่ายมาก เพราะเขาใช้แค่พาสปอร์ตอีเมล แล้วก็เบอร์โทรนะคะ แล้วจากนั้นนะคะก็ไป book นะคะที่ VFS Global Switzerland เดี๋ยวแขทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ หลังจากที่เรามีคิวจองยื่นวีซ่า แล้วก็มีstatement ที่ดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นจะเป็นขั้นตอนในการเตรียมยื่นวีซ่าค่ะ ซึ่งเอกสารทั้งหมดมีดังต่อไปนี้ 1. พาสปอร์ตตัวจริงค่ะ พาสปอร์ตตัวจริงเนี่ยให้ทุกคนนะคะ ถ่ายเอกสาร 2 ใบนะคะ ซึ่งถ่ายหน้าที่มีรูปเราอยู่นะคะ 2 ใบ แล้วคนที่เคยได้เชงเก้นวีซ่านะคะ เราก็ถ่ายหน้าที่เคยได้เชงเก้นวีซ่ามา หรือว่าเคยไปออสเตรเลีย เคยได้วีซ่าอเมริกา UK ก็ถ่ายมาให้หมดเลย แล้วใครที่แบบว่าไม่ค่อยได้เดินทางบ่อยนะคะ ถ้าเคยเดินทางไปต่างประเทศแล้วอยู่ในพาสปอร์ตเล่มเก่าเนี่ยก็ถ่ายหน้าที่เคยสแตมป์ไปต่างประเทศมาด้วย อันนี้ค่อนข้างสำคัญนะคะ เพราะเขาจะได้ดูว่าเออฉันไปเที่ยวจริง ๆ อย่างเงี้ยค่ะ หลักฐานต่อไปนะคะคือแบบฟอร์มเขาเรียกว่า application form นะคะ แบบฟอร์มที่ใช้ในการกรอกเพื่อยื่นวีซ่านะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 6 หน้านะคะ 6 หน้าเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย แขแนะนำว่าควรกรอกให้ถูกต้องแล้วก็เรื่องวันที่เรื่องอะไรเนี่ยดูให้ดีๆนะคะ ห้ามกรอกผิดเด็ดขาดแต่มีข้อดีคือถ้าเราไปที่ VFS เนี่ยทางเจ้าหน้าที่จะช่วยตรวจเอกสาร ถ้าเรากรอกอะไรผิดเนี่ยสามารถแก้ไขได้นะคะ ยังไงก็ดูให้ดีๆ อย่างที่ 3 คือตั๋วเครื่องบินไปกลับค่ะ ตั๋วเครื่องบินไปกลับเนี่ยทางสถานทูตเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการให้จองจริงนะคะ เราสามารถใช้ใบจอง โดยแขแนะนำว่าให้เราจองแบบยกเลิกได้แบบนี้ค่ะ โดยของแขเนี่ยส่วนมากแขจะจองให้ลูกค้านะคะ จะเป็นของ Emirates ที่เราสามารถแบบว่าเข้าไปจองเสร็จพอถึงขั้นตอนจ่ายแล้วก็จ่ายแบบว่าให้ส่งอีเมลมาอะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้อีเมลนั้นนะคะ เป็นใบจองแล้วก็ใช้ยื่นวีซ่าได้นะคะ อย่างที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้น่าจะอย่างที่ 4 นะคะ ก็คือประกันการเดินทางค่ะ โดยประกันการเดินทางเนี่ยทางสถานทูตกำหนดว่าต้องมีวงเงินไม่ต่ำกว่า 30,000 ยูโร ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ1,500,000 บาทนะคะ โดยแขแนะนำให้ทำของ MSIG AXA อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราคาไม่แพงนะ อย่างประมาณ 10 วันของ MSIG ราคาก็ประมาณแค่ 400 บาท คือถูกและดีค่ะ ทุกคนถูกมากๆนะคะ อย่างที่ 5 คือเอกสารการจองโรงแรมนะคะ คือเราควรจะจองโรงแรมแบบ cancel ได้นะ เผื่อเราโชคร้ายไม่ได้วีซ่านะคะ ก็ควรจะจองให้ครบ ทุกวันตั้งแต่วันที่เราไปถึงจนวันที่เรากลับนะคะ ต้องมีทุกวันและในเอกสารการจองโรงแรมจะต้องมีชื่อเราอยู่ในเอกสารการอยู่ในใบจองด้วยนะคะ ค่อนข้างสำคัญนะ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องมีเท่านั้นนะคะ ทุกคนไปกี่คนไปด้วยกันกี่คน 5 คนก็ต้องมีชื่อ 5 คนแบบนี้นะคะ วันที่ต้องมีชื่อต้องมีนะคะอ่ะอย่างต่อไปก็คือแผนการเดินทางตัวแผนการเดินทางเนี่ยเราไม่ต้องทำแบบโอ้โห แบบเยอะมาก เพราะว่าเขาไม่มีเวลาอ่านค่ะทุกคนทำพอดีพอดี ส่วนมากเนี่ยแขกก็จะทำแค่เป็นตารางหน้าเดียว โดยจะมีวันที่มีเมือง แล้วก็มีโรงแรมที่พัก แล้วก็สถานที่เหมือนเมืองที่จะไปคือจะไปเที่ยวเมืองไหนแค่นั้นเองค่ะง่ายมากๆ ต่อไปเป็นเอกสารการทำงาน ก็ใครที่ทำงานประจำนะคะ ก็เป็นใบรับรองการทำงานค่ะ ซึ่งใบรับรองการทำงานเนี่ยก็ขอให้มีระบุชื่อตำแหน่งวันที่เริ่มงานเงินเดือนที่ได้ แล้วก็แบบเดี๋ยวฉันไปแล้วฉันจะกลับมา แล้วก็มีชื่อเบอร์โทรบริษัทแบบนี้นะคะ อย่างต่อไปคือ statement ย้อนหลัง 3 เดือนอย่างที่แขบอกไปนะคะ ซึ่งเป็นเอกสารที่สำคัญที่สุดในการยื่นวีซ่านะคะ เพราะว่าเขาจะดูว่าเรามีเงินไปท่องเที่ยวจริงหรือเปล่า โดยเงินที่แขแนะนำคือ เราควรจะมีวันละ 100 ฟรังหรือประมาณวันละ 3,800 บาทประมาณนี้นะคะ ไป 10 วันก็ควรจะมี 38,000 นี่ยังไม่รวมกับค่าโรงแรมแล้วก็ตั๋วเครื่องบินด้วย เพราะฉะนั้นก็ลองคิดดูว่าเราไปกี่วันแล้วเราก็ลองบวกเข้าไปดูนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแบบประมาณ 10 วันเนี่ยต้องมีประมาณ 40,000 แล้วใช่ไหมอ่ะ40,000 แล้วก็บวกกับสมมติค่าตั๋ว 30,000 เป็นเท่าไหร่ 70,000อ่ะแล้วค่าที่พักสมมติ 30,000อ่ะ100,000เห็นไหมควรจะมีขั้นต่ำสักประมาณ100,000ถ้าเราจะไป 10 วันแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นจดหมายแนะนำตัวค่ะ อันนี้สำหรับคนที่แบบไม่มีงานประจำนะ แล้วเราทำงานแบบทำงานออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ทางสถานทูตก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรนะคะ นอกจากเราจะยื่นเอกสารเกี่ยวกับฉันมีช่องทางการขายทาง Facebook โน่นนั่นนี่ เราควรจะมีรูปประกอบ และควรจะมีจดหมายแนะนำตัวว่าฉันเป็นใครนะจะไปเที่ยวยังไง แล้วก็จะไปกี่วันแล้วกลับวันไหน แล้วก็งานฉันเนี่ยคือทำเกี่ยวกับอะไรแล้วมีรายได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งต้องบอกว่าคนที่ทำงานออนไลน์เป็นแม่ค้าออนไลน์ไม่ต้องกลัวนะคะ จากที่แขทำให้ลูกค้านะ 100%คือผ่านหมดเลยค่ะ ขอแค่มีเงินหมุนเวียนในบัญชี มีเงินค้างในบัญชี แล้วก็มีที่มาที่ไปส่วนมากไม่ค่อยมีปัญหานะคะ คนที่ทำงานออนไลน์ ส่วนมากคนที่มีปัญหาไม่ได้คือเงินในบัญชีหนึ่งน้อยไป แล้วก็อยู่ดีๆ มีเงินก้อนเข้ามาแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเรามีงานหลักแหล่งไม่ต้องกลัวเลย ได้แน่นอนค่ะแขลืมบอกไปว่าสำหรับคนที่เปลี่ยนชื่อนะคะ เอกสารแบบว่าชื่อไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องมีใบเปลี่ยนชื่อแนบไปด้วย แล้วก็ต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเราไม่อยากเสียค่าแปลใบละ 3 4 500 นะคะ ให้เราไปขอที่อำเภอฟรีจ้า และอย่างต่อไปก็คือรูปค่ะ รูปขนาดแบบ 3.5 คูณ 4 เซนติเมตรอย่างงี้นะคะ เราสามารถไปที่ร้านถ่ายรูปแล้วก็บอกว่าจะถ่ายรูปทำเชงเก้นวีซ่าหรือว่าจะไปที่ VFS ถ่ายที่นั่นก็ได้ 150 บาทแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะคือเอกสารที่ทุกคนจะต้องเตรียมนะคะอ๋อแขมีเคล็ดลับบอกอีกอย่างหนึ่งค่ะสำหรับคนที่ไม่สามารถรอคิวถึงเดือนตุลาคมได้นะคะ มันก็มีทางเลือกให้อยู่อย่างแรกเลยนะคะ คือเราสามารถไป walk in ได้ค่า walk in เนี่ย1,500แต่ walk in เนี่ยมันไม่100%นะคะ เวลาเรา walk in เนี่ยเราต้องไปลุ้นหน้างานอีกว่าจะมีคนเทคิว จะมีคิวว่างหรือเปล่า บางคนไปรอ 2 วันไม่มีก็มีค่ะ บางคนก็ได้เลยก็เยอะค่ะ อย่างที่ 2 ให้เรารอคิวหลุดโดยการที่เราจะได้คิวหลุดเนี่ยเราต้องเข้าไปดูไปเช็คเรื่อยๆนะคะว่าเอ้ยวันนี้มีคิวหลุดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะว่างประมาณแบบประจำเลยนะ หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปแล้วตอนรุ่งเช้าอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนมากก็จะมีคิวหลุดประมาณว่าพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้ยื่นได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้คิวหลุดเนี่ยเราต้องเตรียมเอกสารให้ครบหมดทุกอย่าง แล้วก็พอคิวหลุดปุ๊บเราก็ไปเลยอย่างเงี้ยจองแล้วก็ไปเลย เหมาะสำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพหรือว่าอยู่ในกรุงเทพนะคะ ถ้าอยู่ไกลๆเนี่ยไม่เหมาะแน่นอน เพราะว่ามันเร็วเกิน เอกสารครบแต่อาจจะมาไม่ทันแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะคือเอกสารที่ใช้ในการยื่นวีซ่านะคะ ใครที่มีปัญหายื่นไม่เป็นหรืออะไรใด ๆนะคะ สามารถปรึกษาแขได้ แขรับยื่นวีซ่าอยู่นะคะ ราคากันเองสุดๆนะคะ ไปแล้ววันนี้บ๊ายบาย